ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว มีโลวะนี่ ไม่ คือแก้มน้อยเดียวพี่น้องเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานสายลาทุกคน เมื่อนี้ก็พอกันนี่แหละครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ครับพ่อใหญ่โต่ยกับเมื่อนี้ก็จิพาพี่พาน้องมาหา เลาะยิงปลาให้เราเลยพี่น้องตามห้วยลำตะแทดครับ ตะแทดกับ เมื่อนี้ก็เป็นคลิปเด็ดๆคึมๆคึมๆเด็ดๆโอ้พื้นลมนี่ไม่ต้องห่วงแล้วพี่น้องเลย ลมแห้งคือเอาครับ หนาวเนาะ ปากก็เริ่มแตกแล้วพี่น้อง ติดตามมึงครับเดี๋ยวไอ้คน นี่แหละครับ ห้วยลำสะเทียดมอง เคยมายิงครับ ไม้เก่าละมองนี้ ข้างกอไผ่นี่ แต่นี่มันเป็นย่ำเสาเลย โหมจังหน่อย ทั้งพูดเหลี่ยมเหลี่ยม กอไผ่สองข้าง มันนั่ง ได้ทั้งสองข้างนะพี่น้อง เติมพานหมูว่าสิออกมาน้ำฝนเสียพานหมูไปมั่งไอ้ไปนั่ง ทั้งนั้น นั่งคนละข้างเลย สนมก้อนบักใหญ่หนึ่งอยู่ใต้ กอไผ่กอนี่พี่น้อง เฮ็ดอือคืออยู่ เมื่อนั้นยิง อยู่ว่างนี่แหละครับ ดิ้นเข้าไปใต้ สนมได้ลงเอาพี่น้องเออ ไม้แตกอย่างนี้เขาวัน เมื่อนี้ก็เลยมัด ซ่อมเบิงหมองเก่า ติดตามเบิ่งครับว่ามันจะเป็นไงมาลุ้นเบิ่งกัน ก็น้อยพานหมูที่ออกมาหาครับ เอาครับพี่น้อง พานหมูมาแล้วครับ ให้ไปนั่งอยู่ข้างคนแล้ว นั่งรัดคนละมุมเลย กอไผ่ กอนี่แหละ เสียงป่าน่ะอึกอึกอยู่นั่นแหละ ที่บ่โผล่มาสักเทียเนี่ยบ่ ดักอยู่นี่แหละพี่น้องมื้อนี้ ติดตามมึงครับ ครับพี่น้อง ทางกอไผ่ ปลาอยู่ในกอไผ่ ทางให้พานหมูเข้าไปพูนครับนั่งอยู่ครับ เป็นไง ปลาโดน้อยซ้ำแขนสามสี่ตัวสันวะ จอเข้าไปอูดรูดเลยพี่น้องได้ไม้สองท่อนมาไปนั่งกัน เดี๋ยวจะลุ้นน้ำกันพี่น้อง นั่งรออีกข้าวพี่น้องนั่งเบิ้งอีกบ่จะข้าวล่ะคิดว่าสิเบิดมือหรือมือนี่มือนี้ ติดตามครับ ไปครับพี่น้อง พันหมูยิงแล้วครับ เสียงดังตุบเลย ว่าอยู่แล้วท่านว่า อยู่ในกอไผ่พี่น้องเอ้ยบาดเลย ฮะ จากประโดคือประคอบ้านในลูกพี่น้อง เป็นไง
กลางกองไฟพี่น้องเอ้ยลำบากครับ
จากประโดคือประคอประคอคือประโดก่อ
ปะคอปะคอ
ประคอบ่
ปะคอพี่น้องเอ้ย
เอา งานนี่ เอาขึ้นทางไหนละบัด
ขึ้นนี้แล้ว
ขึ้นได้อยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับพี่น้องขออนุญาตเอาก่อน มีโลครับปลาตัวนี้มีโล ปีนเลยเด้อพี่น้อง โอ้ น้ำตึง มีโลมีโล
โอ้ ยตัวนี้แย่ไม่อีกอะ แล้วมาหากันนะ
ว้ายเห็นหงบ่เนาะบ่ ใช้แล้วเอาขึ้นได้บ่ ฮะ
นี่ดาวไปหนูกันนี่สองมา
ล็อกแล้วบ่
เต็มกระบาลเลยเหรอ
สาย
สอด อยู่มาแล้ว
สายล็อกแล้วบ่โอ้งานนี่ลงทุนบุกยางคักเลยพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว มีโลบ่นี่ ไม่ ถือแก้มน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
วันครับพี่น้องเอ้ย หายใจน้อยก่อน
นี่ครับตัวปลา ถือน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยมันหันหลังไห้บ่หึ่งเด้ หันหางไห้บ่
หันขางหันขาง
หันข้าง ถือน้อยเดียวสอดออกแก้มนี่พี่น้อง ถือมองแข็งอยู่บ่ บ่หลุดง่ายบ่สีกง่ายหรอกครับมองจังสิ เออ
แต่ว่าดาใหม่ดิลงหนีพอดีแหละมันดาใหม่
อืม เสียบ เสียบไม้
เสียบผ้าใหม่สอดใหม่ไปเลย
สอดไม้ อืมสอดไม้ทะลุไปพี่น้อง ทำพ่อผ้าไม้ก็ถือปีอยู่นะเดี๋ยว ได้อมแล้วพี่น้อง ถึงสิบริษัทเองก็ตื่นเต้นขึ้นเอาละพี่น้องเอ้ย คุ้มค่าทางเขาไปอยู่ครับนี่ เอาครับห้อยแล้วห้อยอันตันไว้นี่แหละ นั่งเบิ่งอีกพี่น้อง ปลายังหลายตัวอยู่ สิได้หมุนก็ไพ่อีกวะ <laughs> กำลังมัดลูกมาอยู่ครับ
ไปแล้ว
ไปลุย
น้ำขึ้นน้องแล้วบัดนี้ นั่งอีกรอบกันครับ
เด็กตัวนึงเราคุ้มค่าหมุนก็ไฟอยู่พี่น้องทางสู้ตายเนาะนี่มองนี้ไหม ติดตามมึงพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นั่งรัดอุ้มหมองเก่าพี่ละ ผ่านหมูกับอยู่หมองเก่าพุ่นละพี่น้อง บ่ออกเลยป่า อยู่ไปอุ้มเพื่อเก่าพี่น้องจีดิ ยิ่งอีกก็ปีนอีกแล้ว ป่าบ่ยอมบอกจากกอไผ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ บ่สอดโผล่มาจากตัวไหนบ่ พานหมูก็นั่งอยู่หม้องเก่าแล้วครับ ยังเห็นปลาอีกอยู่สันว่า เห็นก็ยิ่งตัวเอายากแน่น้อยนึง บ่น้อยนึงแต่ยากคักๆเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ฮึ
โอ้ดาไม่
วางไรก่อน
ดาไม่ดาไม่โอ้โห
ด่าไหม
อืม ปลาอยู่ของเก่าอยู่เนาะ
อืม
โอ้เชือกพันขาดเชือกขาดลูกขาดแล้วนี่นะ
ห่วย อืมด่าไหมพะรังพี่น้องเอ้ย
ดาไม่
เสียงยิ่งเลยมั้งหัน
พัน พาไปเลย
ยิ่งพาบ่ได้แล้วแนวนี้ ลูกขัด
ปลาอยู่ของเก่าอยู่เนาะ
ปลายเสยตุยพี่น้องเอ้ย ยะ สร้างว่าแต่
ปลาหัวผู้ดูอยู่นี่
อืมสาวสาวลูกขึ้นมึงสิขึ้นได้บ่ เอ๊ป่าจังไหนมันหมุนก็ไผ่คักแต่บ่ยอมบอกอุ้มบอกหยังเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง เอาจนคำ พานหมูกำลังขึ้นมา สรุปแล้วก็จะได้ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวตัวเดียวก็แล้วครับ
ก็ได้อมคือเอาแล้วนี่ ตัวงามอยู่ ยิ่งอีกทีนึงมันบ่
ยิงทีหนึ่งบ่ถือ
บ่ถือมันหกโพดพี่น้องเอ้ยว่าอยากพัก เดี๋ยวสิมัน ละกำมันไม่อยู่กอไผ่นี่ มันเป็นจะได้บุกอไผ่ เดี๋ยวมือหนามาแก้มือพี่น้อง เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ คลิปหน้าจังค่อยพอกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ช่องพญตัวอมไว้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขาไปมึงไอ้คลิปเฮา มือหนาค่อยพอกันพี่น้อง ได้อมเพื่อเขาละไปเข้าบ้าน ไป โอ้โห